ท่านคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ก็ตอบกลับทางพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะครับ บอกว่าถ้าเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่คิดไปเข้าร่วมอยู่แล้วนะครับก็เป็นสืบเนื่องจากประเด็นทางด้านหลังการอภิปรายนะฮะก็คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับผม
ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกระบุว่ายอมรับแพ้พนันนะครับ
ครับ
ในเรื่องการจัดหาวัคซีนด้วยขี้หมากองเดียวครับแต่ได้บอกให้นายอนุทินให้เตรียมขี้หมาไว้เยอะหน่อยจะได้ไปอุดรูรั่วบนหลังคาที่รัฐสภานะครับ
อืม ครับ
จากบริษัทจากกรณีที่บริษัทนายอนุทินสร้างนะครับ เอาขี้หมาไปทิ้งก็ไม่ได้เอาไปฝากนะครับ หยอกกันนิดนึงหยอกกันหน่อยไม่มีปัญหา การเมืองจะไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับนี่คือคุณอนุทินบอกนะครับตอนนี้ท่านหยอกมาผมก็เปรียบเปรยเช่นนี้เหมือนกัน
ครับ อืม
ซึ่งเราก็ตอบกลับกันไปกันมาไม่มีอะไรสาระสำคัญนะครับ และตนเองจะกล้าหรือที่จะนำไปให้นะครับ ก็ไม่มีแค่บอกว่าจะเอาไปทิ้งก็เท่ากับว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปสวนอะไรท่านอยู่แล้วนะครับ เพราะถึงอย่างไรก็เคารพกันนี่คือคุณอนุทินพูดถึงคุณทักษิณนะฮะแต่ว่าผู้สื่อข่าวก็มาถามต่อนะครับว่า
ฮะ
แล้วจะกลายเป็นปัญหาในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่
ครับ
หากพรรคฝ่ายตรงข้ามเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็หมายถึงพรรคเพื่อไทย แล้วก็ว่าแล้วเขาพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่เอาพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมก็ได้นะครับ คุณอนุทินก็ตอบว่าก็ไม่ได้คิดจะไปเข้าร่วมอยู่แล้ว เราทำอนาคตตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม ครับ
มั่นใจว่าผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยแสดงให้ประชาชนเห็นว่านโยบายต่างๆ ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราพูดเราทำตามสโลแกนพรรคเป็นผลงานที่ประจักษ์ชัด เรากล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ครับ
ไม่ว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์หรือต่อต้านอย่างไร
ครับ
แต่เราเชื่อมั่นว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยเป็นสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่และสิ่งที่เป็นข้อกังวลก็มีหนทางในการแก้ไขในทุกประเด็นอยู่แล้วนะครับคุณอนุทิน
อืม
กล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับ